อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับการถอนนะครับของเว็บ House เอ ที เอ็ม นะเพื่อนๆสำหรับ เว็บนี้นะครับว่าการถอนนะครับรวดเร็วทันใจนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับเพื่อนๆผมเองได้ทำการลงทุนเข้ามาสองยอดนะเพื่อนๆสองยอดนะครับก็ รวมแล้ว สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับก็ตอนนี้ก็ earning ไปแล้วนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าสอง ดอลลาร์นะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะมาทำการถอนกันดีกว่านะครับ กดไปที่ Withdraw Fund นะเพื่อนๆ อ่ะเสร็จแล้วนะครับก็มาเลือกนะครับตอนนี้มีอ่า Perfect Money อยู่ ศูนย์จุด เก้า ดอลลาร์นะครับมี payeer อยู่ หนึ่งจุด หกหนึ่ง นะเพื่อนๆก็จะมาทำการถอนนะครับเดี๋ยวจะมาถอนของ อ่า Perfect Money ก่อนนะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็กด ดำเนินการ withdraw นะ ก็จะมีข้อมูลมานะครับแล้วก็กด confirm นะเพื่อนๆ อ่ะโอเคนะครับถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนนี่นะ ขึ้นเลข ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับการถอนรวดเร็วทันใจนะครับการถอนรวดเร็วทันใจนะครับก็เดี๋ยวมา อ่า มาถอนอีกยอดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นยอดของ payeer นะเพื่อนๆยอดของ payeer นะครับมีอยู่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะเพื่อนๆเอ่อ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะถอนไป หนึ่ง ดอลลาร์พอนะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเราถอน ถ้าเราถอนเศษไปอีก ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับผมจะต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆจะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเพราะว่า เว็บนี้เขาคำนวณค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้เราถอน เฉพาะยอดหลักนะครับยอด ยอดเศษไม่ต้องถอนนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะปัดเพิ่มไปเป็นค่าธรรมเนียมในการถอนนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะถอนเป็นหนึ่งดอลลาร์พอนะเพื่อนๆก็ กดดำเนินการ withdraw นะเพื่อน เสร็จแล้วก็กด confirm withdraw นะ อ่ะโอเคนะครับก็ถอนไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับสองยอดนะครับเพื่อนขึ้นเลข ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ การถอนนะครับ อ่ะมาดูที่ withdraw นะเพื่อนๆ withdraw นะครับนี่นะถอนไปสองยอดนะครับขึ้นเลข ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระบบการถอนนะเพื่อนๆระบบการถอนก็ รวดเร็วทันใจนะครับอ่ะมาดูยอดของ อ่า มาดูยอดใน Perfect Money กันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆนี่นะ วันที่ ยี่สิบห้า ศูนย์สี่ นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ได้รับมาจากเว็บ House เอ ที เอ็ม นะครับจำนวน ศูนย์จุดเก้า ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของการถอน ในส่วนของการถอนเข้า Perfect Money ไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอนนะเพื่อนๆ แต่ก็มีค่าธรรมเนียมในการฝาก หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ อันนี้ ของ Perfect Money ผมก็ถอนมา สาม ยอดแล้วนะเพื่อนๆ อ่ะมาดูในของ มาดูยอดที่สองนะครับ ในส่วนของ อ่า Payeer นะเพื่อนนี่นะ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จำนวน อ่าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เดือนสี่นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ จำนวน ศูนย์จุด เก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ เพราะว่า มีค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถ้า ถ้าผมถอนเศษอีกนะครับ ผมจะเสียค่าธรรมเนียมอีก อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยถอนแค่ หนึ่ง ดอลลาร์พอนะครับ ก็จะเสีย แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในสำหรับค่าธรรมเนียมนะครับ อ่ะมาดูที่ transaction นะครับ มาดูที่ transaction นะครับ นี่นะ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่ นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ได้รับมาจากเว็บ House เอ ที เอ็ม นะครับ เว็บ House เอ ที เอ็ม นะครับ อ่ะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ การถอนนะเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอ่าอย่าลืมใครที่อยากจะลงทุนกับ เว็บ House เอ ที เอ็ม นะครับ ก็มี ก็รีบๆกันหน่อยนะครับ ยังมีเวลาให้เราทำกำไรได้อีกยาวนะครับ ยังมีกำไรเวลาทำกำไรให้อีกยาวนะครับ ก็ อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆเว็บนี้นะครับรันอยู่แล้วนะครับ ห้าสิบ วันถึง สอง เดือนนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ผม ผมเชื่อว่ารัน ยาว อย่างต่ำ สอง เดือนนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ การลงทุนนะครับ กดมาที่ Mark Deposit นะครับ ใครที่มีทุนน้อยนะครับ ใครที่มีทุนน้อยนะครับ ก็ให้ลงเป็นแผนหนึ่งนะครับ เป็นแผนหนึ่งนะครับ จะได้รับ หนึ่ง จุด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป เก้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ลงทุนขั้นต่ำที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ ส่วนใครที่มีทุนเยอะนะครับ สำหรับใครที่มีทุนเยอะนะครับ ผมก็แนะนำให้ลงเป็นแผน ที่สองนะเพื่อนๆ แผนที่สองเริ่มต้นที่ สามร้อย ดอลลาร์นะครับ จะได้รับ ผลตอบแทนนะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกชั่วโมงนะครับไปสี่สิบชั่วโมงนะครับ เว็บนี้นะครับอ่ะ แผนนี้นะครับแผนนี้จะได้รับผลตอบแทน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆสำหรับแผนนี้นะครับจบแผนอยู่ที่สี่สิบชั่วโมงนะครับ ถ้าใครมีทุนนะครับก็อยากให้ลงเป็นแผนนี้นะครับส่วนถ้าใครไม่มีทุนนะครับก็ลงเป็นแผนนี้พอนะครับ เริ่มต้นที่ห้าดอลลาร์นะครับสามารถลงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ห้าดอลลาร์เองนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปครั้งแรกนะครับเดี๋ยวคลิป การสมัครและการฝากนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจก็ รีบเข้ามาเล่นรีบเข้ามาโกยกันนะครับสำหรับ เว็บ House เอ ที เอ็ม นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ